สวัสดีครับผมเอาสารสารน้องที่มี
ว้าย
วันนี้ อ๋อมาเริ่มต้นด้วยคลิปบ่าวเหนืออาบน้ำใหม่ๆก็สวัสดี
สวัสดีค่ะ
มาแล้วชาวสารแต่วันนี้บ่าวเหนือขอโชว์ฝีมือนะชาวสารเนาะ นะ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง
<laughs> เป็นคลิปกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งกันแล้วครับ
ถ้าบ้านไหนทำกับข้าวนะถ้าบ่หวานก็เค็มบ่เค็มก็ส้ม
<laughs> เพราะวันนี้เป็นเมนูที่บ่าวเหนืออยากกินมากๆเลยเนาะ
อืม
คือเมนูอย่างชาวสาร
กะเพรากบ
ผัดกะเพรากบ หรือว่าผัดเผ็ดกบเนี่ยเนาะสาวผัดกบผัดอย่างเนี้ยเนาะ
จะว่าผัด
เอาแบบ
จะว่าผัดเผ็ดเลยก็บ่ได้เดี๋ยวพี่ๆสิประท้วงอีกละ
โอ้ โห
พริกไทยเม็ดก็บ่มี มะเขืออย่างขิงกระชายก็บ่มี
เออ เพราะบางเหนือจะมาผัดกะเพราเอาก็ง่ายๆนะครับ
อืม อืม
คือกบทั่วไปละกบ ประจำประเทศไทยใช่ไหมสาวสารเนาะ แม่นว่าเวียดนามสิ
เวียดนาม อืม
คนหลอกหนังมาแล้วครับไปซื้อในซุปเปอร์
ในซูเปอร์ของ
ของ
World Food นะ
เวิร์ฟู้ดหรือ
อาหารต่างชาติ
อาหารของต่างชาตินะครับนี่นะมีกี่ตัวเลยสาวสารเนี่ย
ห้าตัวห้าพันห้าร้อยวอน
ห้าตัวห้าพันห้าร้อยวอนก็ถือว่าตัวละพันก็พอแล้วสาวสารเนาะ
ก็ประมาณ
ตัวละยี่สิบห้าบาท
ประมาณแปดสิบบาท
เออ
ตัวละยี่สิบห้าจิ
เออเออตัวละยี่สิบห้าบาทนี่แหละครับตีง่ายไปเลยตัวละยี่สิบห้าบาท
โอ้กับพุ่นกับปานนั้นกับประมาณร้อยร้อยห้าสิบไป แม่นบ่
อืมอืม ตัวละพันเนี่ยห้าตัวห้าพันห้าอืม
อืมเลทเงินเดี๋ยวนี้ก็จะอยู่ประมาณร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
เลทเงินตัวนี้ก็ อืมหรือว่า
ห้าตัวเนี่ย
หรือคิดประตูคิดเป็นตัวกับตัวละยี่สิบห้าบาท บางหนึ่งก็อยากกินนะครับโอ้บ่ได้ไม่ได้กินนานแล้วนะเนาะ
ตัวยี่สิบห้าบาทห้าตัวเป็นร้อยยี่สิบห้าบาทติ
สาวสาว สาวสารตกคณิตครับเก่งคิดแต่ตกคณิต โอ้ผมได้ทำงานธนาคารนะสาวสารนี่นะ
บัวบ่เคยวาดฝันอย่างเดียว
วันนี้กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งมาเหนือน้ำใหม่ก็จะมาทำ
เออ
ผัด กะเพรากบแต่บะเหนือจะไปซับก่อนสาวสารเนาะก็จะมี กบวัตถุดิบกบ ขาดไม่ได้คือใบกะเพรา ใบกะเพรานี่ถุงละ
ถุงละหนึ่งพันห้าร้อยวอน
สองถุงสามพันตกอยู่ สองถุงนี่ครับเนี่ยในถ้วยนี่นะ แล้วสาวสาร
อืม
ที่พี่เคยเห็นในถ้วยนะครับประมาณหกสิบบาท
อืม
หรือว่าเจ็ดสิบบาทนี่ละเนาะหกสิบบาทไปเนาะหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละนี่นะเออ
ห้าสิบหกสิบเนี่ยอะ
นี่ครับในถ้วยนี่นะแล้วก็เทียมแล้วก็พริก เผ็ดตัวสาวสารได้พริกขี้หนูหรือว่าพริกขี้หนูกับแม่น
อืม อืม
แล้วก็ใส่บะทั่วในหนึ่งไม่แค่นี้แล้วครับกับนี้น้ำมันหอยบ้านเรานี่มันหอยบ้านบ้านเราเลยของประเทศไทยเลยแล้วก็รสดี ผงชูรสมีพริกไทยหน่อยหนึ่งเพื่อเขาทำ
พริกไทยเขาบ่มีพริกไทยเม็ดถ้าไผชอบกินจากพริกไทยก็โรยเอาจ้ะ
เออเขาไปใส่ อืม แล้วก็ซอสปรุงรสของเกาหลีครับแล้วก็น้ำมันพืชแค่นี้ละง่ายๆ
อืม
เนาะ เมนูนี้ตั้งเมนูชื่อเมนูว่า
กะเพรากบ
อืมกะเพรากบหรือพัด กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง แต่จะเอาเป็นอีกคลิปคลิปหนึ่งคลิปในวิธีการทำนะครับ ถ้าเอามารวมๆกัน เวลากินมันเหนื่อยนะสาวสารเนาะ
อืมอืม
ว่าจะกินขนาดนั่งกินยังกินไม่จบแม่นบ่ยังไม่จบคลิปเลยเลยแยกๆกันนะครับ
อืม
มามาเดี๋ยวบ่าวเหนือจะไปซับกบก่อนนี่นะซับกบซับถั่วรอไว้เดี๋ยวบัดพี่เขามาติดตามแล้วนี่มันสาวสารหอมหัวใหญ่อย่างนี้แหละ
อืม บ่มีแต่วันนี้หอมหัวใหญ่บ่มา
โอ้ยหอม หอมหัวใหญ่ไม่ไม่มี
ที่จริงมันต้องมีหอมหัวใหญ่ใส่น้ำอืมค่อยแซ่บ
อืมแม่นอยู่ ก็ ขาดอะไรก็ไม่เป็นไรเนาะ
อืมเอาเท่าที่มีจ้ะ
ครับ อืมเดี๋ยวบ่าวเหนือจะโชว์ฝีมือครับไปเลย
เมนูอะไร
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง
<laughs>
โขกพริกแล้วครับพี่น้องเอ้ย
ฟังชื่อเมนูแล้วก็ไม่อยากแล้ว
วันนี้โชว์ฝีมือและขอให้สาวสารเป็นมือกล้องให้ครับวันนี้นะ
อืม
วันนี้พวกพี่เขาจะตกใจเอ๊ะบ่าวเหนือทำกับข้าวเปลี่ยนบอกจริงๆทำเป็นนะครับทำอร่อยเพราะ
บ่าวเหนือทำกับข้าวเป็นทุกอย่างจ้ะ
อืม สาวสารเอาแบบเผ็ดแบบไปได้ถ้าพ่อค้าถามฮะ
แบบเผ็ดแบบเผ็ด
แบบเผ็ดเลยดิ
อืม
แค่นี้ก็พอแล้วมั้งสาวสารเนี่ย
อืมพอแล้วละหลายแล้วพริกแดงละ
อืม นะครับ ซับไม่ต้องสับให้เละซับให้พอเป็นเนี่ยเหมือนเป็นตอนเป็นตอนในสาวสารเนาะ แต่บ่เหนือใช้ห้องกระดูกเลยนะ ก็มันจะแข็งมาแข็งมากระดูกพี่น้องเลย แต่อย่าไปพัดให้มันกรอบโปดถ้ากรอบกรอบโปดมันจะแบบไอ้ไม่อร่อยมันจะแห้ง ไปแค่นี้ละ ง่ายๆนะจ๊ะ นี่กินเร็วกินด่วน
คาดว่าจะอร่อยไหม
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งนะสาวสารนี่
โว้ย
นี่ครับมีง่ายๆแบบนี้ละ ขออนุญาตเปิดตัวอากาศด้วยพี่น้องเลย
ไล่มาเลย
ใส่น้ำมันพืชครับ น้ำมันพืชรอร้อย ร่อนแป๊บหนึ่ง
เป็นงานเป็นเป็นการเป็นงานนะท่าทางก็ดูแบบธรรมะทแมง แต่ต้องดูอีกทีนึงว่ารสชาติออกมาเป็นแบบไหน
ว่าจะอร่อยไหมสิสาวสาร
อืม
จะให้สาวสารชิมคนแรกเลย ให้สาวสารให้สาวสารเป็นหนูลองยา นะครับ พ่อเราบอก เอาพริกลงไปแล้วครับมีกระเทียมและพริกแค่นั้นละ บื้อภาษาดิเพชรเนี่ยสาวสารเลย มันอร่อยกับสาวสารก็พ่อเพชรเนี่ยสาวสารเนี่ย ฮะ จริงๆ พัดให้มันพอหอมเลยสาวสารเนาะโอ้โหเกือบสำลักเลยมั้งสาวสารเนี่ย ถ้าพัดหน้าหนาวมาได้เลยนี่ หน้าหนาวเปิดหน้าต่างไม่ได้
อืม แต่วันนี้ปลดหน้าต่างทุกบาน
อืม ครับ ใส่กบ ลงไป แล้วก็พัดครับน้องเลย โอ้ไม่ได้กินนานนะสาวสารกินได้กินนานแล้วเนาะ
อืม
มันสามสี่ปีแล้วสาวสารน้องได้กินเหรอ
ประมาณนั้นถ้ากบสดนี่ถ้าจะไม่ได้กินถ้ากบนึ่งนี่แม่ส่งมาให้มีอยู่
อืม มีอยู่ได้กินอยู่เนาะ
แต่ถามว่าอร่อยไหม ไม่อร่อยเหมือนกบสด
อืมแม่นอยู่ เนาะสาวสารได้กินเริ่มมาเลยเนี่ย
ต้องรอชิมขั้นตอนสุดท้ายก่อน
แล้วก็ใส่เลยครับ สูตรเบาเหนือนี่ กบยำทันได้ชุบใส่ไปเลย
คือ
น้ำซอสปรุงรส อย่าใส่เยอะ น้ำมันหอย
หรือเรียกกันว่าซอสหอยนางรม
เออ น้ำมันหอยใส่เยอะหน่อยนึงมันจะอร่อย แล้วก็ยายนัวครับ
ผงชูรส
อืม
ถ้าบางคนจะชอบน้ำตาลก็ใช้น้ำตาลเพิ่มได้นะคะ
อืม
แต่บ่าวเหนือสายอีสานถ้าทำกับข้าวกินแบบนี้ จะไม่ค่อยใช้น้ำตาลเท่าไหร่เนาะ
โอ้
ถ้าไม่ใช่เมนูภาคกลางโดยตรงจะไม่ค่อยใช้น้ำตาลเท่าไหร่
แม่นอยู่ คุณอาซาซานเบื้องน้ำอย่างก็ น้ำกบมันจะออกพอดีเลย
ต้องดูก่อนอร่อยหรือเปล่า
อืมเดี๋ยวพัดไปแป๊บนึงสาวอาจารย์
อืม
เขาจะพึ่งใส่พัก นี่ครับ เบาเหนือจะใส่เบาเหนือใส่น้ำเป็นนิดหน่อยเพราะเขาโกกบมันไม่สุก แต่ถ้าพอวีบางคนก็อาจจะพัดให้มันแห้ง
และ อาจจะบ่ชอบแบบน้ำขลุกขลิก
เออแต่เบาเหนือชอบ ชอบแบบนี้นะครับแต่ถ้าชอบแบบพัดให้มันแห้งๆแบบให้มันกรอบๆหน่อยนึงอ่ะนั่นเบาเหนือก็ชอบนะ
อืม
พวกเบาเหนืออยากจะกินกบแบบให้มันแบบนุ่มๆแบบนี้นะครับนี่ใส่แบบนี้
เอาสูตรใครสูตรมันถ้าพี่ๆชอบแบบบะหมี่น้ำเลยกับคั่วให้มันจนแห้งอืม
เออ คั่วเออคั่วกบก่อนแล้วก็ตามด้วย ถั่วครับใส่ถั่วไปเพื่ออย่างเดียวกันเพื่อให้มันได้เยอะๆแม่นบอก
ถั่วฝักยาว อืม เอาจริงๆถั่วฝักยาวนี่เอาแบบตามหั่นตามที่เราชอบจ้ะจะหั่นเล็กหั่นชิ้นใหญ่ชิ้นพอดีคำแล้วแต่ตัวเราเองเลย
อืม อืมแม่นอยู่
ถ้าให้แนะนำนี่ถั่วฝักยาวนี่คือผัดแป๊บเดียวพอจะให้มันจนเขียวกรอบๆเดี๋ยวมันถึงจะอร่อย
แม่นอยู่
ก็ต้องให้มันยุบตัวลงจากถั่วฝักยาว
แล้วก็ ตามด้วยใบกะเพรา
ขาดไม่ได้คือกะเพรา
โอ้เยอะอยู่นะสาวอีสาน
อืม
โน
กะเพราก็เหมือนกัน ผัดให้ออกกลิ่นความเขียวๆเนาะ
โอ้โหกินมาเลยครับ
คิดว่าจะอร่อยไหมชิมหรือยัง
ยังเลย อาจารย์ยิ้มหมดแล้ว
อุ้ยกะเพราบ้านนี่สุกอยู่
โอ้โหเยอะอยู่นะสาวอีสาน
เยอะอยู่ใส่สองถุงเนาะ
โน่ ผมอยากกินของมันอร่อยๆเลยครับ ป๊าดผัดกะเพรากบฝีมือบ่าวเหนือสาวอีสานเอ้ย
เมนูผัดกะเพรากบทั้งกระทั้งกระทะนี่วันนี้ราคา
โอ้
กบนี่ประมาณ ร้อยสามสิบร้อยสามสิบอ่ะ
ร้อยยี่ เออร้อยสามสิบ
ใบกะเพรานี่ห้าสิบ
เออห้าสิบเป็นร้อยแปดสิบ
อืม อืม
ถั่วอีก
สามสิบอ่ะ
สองร้อยครับนี่
อืมทางกระทะนี่สองร้อยถือว่าคุ้มนะคะเพราะว่าการใช้ชีวิตในเกาหลีก็พูดถึงว่าถือว่าคุ้มเลยสองร้อย
ถือว่าคุ้ม อืมแม่นอยู่
ได้กินอาหารตามที่ตัวเองอยากกิน
อ่าเรียบร้อยสาวสารเพราะว่าบางครั้งพี่เรียนในคลิปอาจจะว่าเอากบทำไมพัดพัดแป๊บเดียวตอนนี้บ่าวเหนือชะงักไปหนึ่งบ่าวเหนือน้ำเติมนี่นะเพราะว่าบ่าวเหนือมาชอบมาชอบแบบแห้ง
อืม อืม อืม
บ่าวเหนือจะเอาน้ำเติมให้มันสุกๆเลย นี่เรียบร้อยสาวสารเลย ผัดกบ ฝีมือบ่าวเหนือ
โอ้ฮ้อน
ฮ้อนนะเนาะ นี่
เอาช้อนออก
เทลงเลยครับเอาแบบง่ายแล้วครับนี่ ว่าแต่บ่าวเหนือแต่งหน้าเป็นเลยพี่น้อง
เอาเทบนข้างบนอืม
เป็นเมนูกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งสำหรับบอกสาวอีสานนะถ้าบอกพี่เขามันแม่นนะครับ ถ้าไปบอกพี่เขามันเมนู <laughs> นี่ นี่แล้วก็
พริกไทยจะโรยตอนนี้หรือว่าตอนพัดก็ได้เอาที่เขาชอบ
อืม แต่บางบางเหนือสาวอีสานจะเอามาโรยตอนนี้ครับนี่โรยข้างบน
อืม อันนี้เป็นพริกไทยป่นเนาะ
พริกไทยป่น
มา
นี่แหละครับ เป็นเมนูที่บ่าวเหนือตั้งให้สาวอีสานคนเดียวนะ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งหรือว่า
พูดดีๆชื่อเมนู
<laughs> หรือ หรือว่าผัดกะเพรากบ
อืม
ฝีมือบ่าวเหนืออยู่ในเกาหลีพวกพี่เขาอยากกินก็ลองทำดูเนาะง่ายๆครับนี่นะพวกพี่ก็ดูหน้าตา
อืม อืม อืม
ไปลุยกินพร้อมกันเลยสาวอีสาน
อืม
ขอบคุณช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวเหนือพร้อมเด้อในการทำอาหาร อย่าคว่ำมือนะครับเพราะอาหารเมนูนี้อร่อยอร่อยพี่น้องเลยลองทำกินสารบ่าวเหนือ ช่วยเป็นกำลังใจบ่าวเหนือสาวอีสานด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ